สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเหตุการณ์ สิบสาม รัฐประหารในประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับ มาเป็นประชาธิปไตยเมื่อปีพศสองสี่เจ็ดห้า นั่นเองนะครับ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาประเทศไทยเผชิญกับการรัฐประหารสำเร็จทั้งหมด สิบสาม ครั้งนะครับ ซึ่งหมายถึงการยึดอำนาจจากรัฐบาลที่บริหารประเทศอยู่โดยกองทัพหรือกลุ่มอำนาจอื่นนะครับ <coughs> อ่ะต่อไปนี้คือเหตุการณ์เรียงตามลำดับเวลานะครับ ก็คืออ่ะเหตุการณ์ที่หนึ่งนะครับ รัฐ รัฐประหารวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พศสองสี่เจ็ดห้า นะครับ อ่า คณะราษฎรนะครับ ยึดอำนาจจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ เปลี่ยนประเทศจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับ เป็นระบอบรัฐธรรมนูญนะครับ อ่า เหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่มีการนองเลือดนะครับ มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญและตั้งรัฐบาลใหม่ ถือเป็นรัฐบาลที่เปลี่ยนโฉมหน้าประเทศไทยอย่างถาวรนะครับ ครั้งที่สองก็คือการรัฐประหารนะครับ ในวันที่หนึ่งเมษายน สองสี่เจ็ดหก นะครับ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นายกรัฐมนตรีในขณะนั้นนะครับ ใช้อำนาจยุบสภาระงับบางส่วนของรัฐธรรมนูญนะครับ เพื่อสกัดความขัดแย้งทางการเมืองในรัฐบาล ถือเป็นรัฐประหารโดยรัฐบาลพลเรือนเองนะครับผม อ่ะต่อมาครั้งที่สามนะครับ รัฐประหารในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ พระยาพหลพลพยุหเสนานะครับ ยึดอำนาจจากพระยามโนปกรณ์นะครับ อ้างว่าเพื่อฟื้นฟูรัฐธรรมนูญนะครับ ประเทศเริ่มเห็นบทบาทของทหารในการเมืองอย่างชัดเจนขึ้นนะครับผม ต่อมาครั้งที่สี่ รัฐประหารในวันที่ แปด พฤศจิกายนนะครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ กลุ่มนายทหารนะครับ ล้มรัฐบาลพลเรือนไปสู่ยุคทหารเรืองอำนาจนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นที่กองทัพมีบทบาทยาวนานมากนะครับ และนำไปสู่การขึ้นมาของขึ้นมาของนะครับ จอมพลป.พิบูลสงครามอีกครั้งนะครับ อ่า ครั้งที่ห้า รัฐประหารในวันที่ หก เมษายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ จอมพลป.พิบูลสงคราม รัฐประหารเพื่อกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งนะครับ ประเทศไทยเข้าสู่ยุคชาตินิยม และการเมืองที่ทหารครอบงำอย่างชัดเจนนะครับ อ่ะต่อมาครั้งที่หกรัฐประหารในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ คณะทหารนะครับ ยึดอำนาจจากรัฐบาลตัวเอง ยกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับเต็มนะครับ เพื่ออำนาจฝ่ายทหารมาขึ้นนะครับ ครั้งที่เจ็ดรัฐประหารนะครับ วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อย นะครับ จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับ ล้มรัฐบาลจอมพลปนะครับ อ้างการทุจริตและความไม่สงบนั่นเองนะครับ ต่อมาใช้มาตรการเข้มงวดยกเลิกรัฐธรรมนูญและควบคุมสื่อนะครับ อ่ะต่อมานะครับ ครั้งที่แปด รัฐประหารในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหนึ่ง นะครับ จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับ ยึดอำนาจจากรัฐบาลตัวเอง ที่ตั้งขึ้นเองนะครับ ปกครองประเทศด้วยอำนาจเด็ดขาดนะครับ เน้นความมั่นคงและพัฒนาเศรษฐกิจ แต่จำกัดเสรีภาพประชาชนอย่างมากนะครับ อ่ะต่อมาครั้งที่เก้านะครับ รัฐประหารในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ โดยจอมพลถนอมกิติขจรนะครับ ยึดอำนาจจากรัฐบาลตนเองนะครับ ยกเลิกรัฐธรรมนูญ นำไปสู่ความไม่พอใจของประชาชน และจบลงด้วยเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ อ่ะครั้งที่สิบนะครับ รัฐประหารในวันที่ หก ตุลา สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ คณะทหารหลังจากเกิดเหตุความรุนแรงที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ กองทัพยึดอำนาจประเทศกลับเข้าสู่การปกครองโดยทหารอีกครั้งนะครับ อ่ะต่อมานะครับ ครั้งที่สิบเอ็ด รัฐประหารวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ คณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ ล้มรัฐบาลพลเรือนนะครับ นำไปสู่เหตุการณ์พฤษภาทมิฬ พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่ประชาชนออกมาประท้วงเรียกร้องประชาธิปไตยครับผม อ่าต่อมาครั้งที่สิบสอง รัฐประหารในวันที่ สิบเก้า กันยายน พศสองห้าสี่เก้า นะครับ คณะปฏิรูปการปกครองยึดอำนาจจากรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนะครับ อ้างความขัดแย้งและทุจริต ประเทศเข้าสู่วัฏจักรความขัดแย้งทางการเมืองยาวนานนะครับ และครั้งที่สิบสามนะครับ รัฐประหารวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ คณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับ คือหรือคสช.นั่นเองนะครับ ยึดอำนาจจากรัฐบาลรักษาการอ้างเพื่อยุติความขัดแย้งทางการเมืองบริหารประเทศหลายปีนะครับ และร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาด้วยนะครับ อ่ะสรุปตลอดเวลากว่า เก้าสิบ ปีนะครับ ประเทศไทยเผชิญรัฐประหารซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ สะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างทางการเมืองนะครับ ความขัดแย้งทางอำนาจและบทบาทของกองทัพในสังคมไทยนะครับ ประวัติศาสตร์เหล่านี้นะครับไม่ใช่เพื่อโทษใครนะครับ แต่เพื่อเรียนรู้และเข้าใจอดีตนะครับ และเพื่อกำหนดอนาคตที่ดีกว่าสำหรับวันนี้นะครับก็มาพูดเรื่องรัฐประหาร เหตุการณ์รัฐประหาร สิบสาม ครั้งในประเทศไทยนะครับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากๆครับผม